สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยเนี่ยก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้ก็แบบ พี่นี่ก็แบบอยากจะทำคลิปข่าวสารเกี่ยวกับ Slam Dunk อีกครั้งนะครับเนื่องจากพี่แบบเลื่อนโทรศัพท์ดูแล้วได้เจอข่าวนี้ทุกคนแบบประมาณว่า ตกใจมากครับทุกคนซึ่งอันนี้พี่ยังไม่รู้นะครับว่ามัน confirm หรือยัง 100% นะครับแต่แบบไปดูมาแล้วค่อนข้างที่จะโหตกใจพอสมควรเนี่ยทุกคน โอเคนี่เลยครับจากเว็บนี้นะครับทุกคนก็ เขาก็ได้มีทางแบบประกาศออกมานะครับแนวโน้มว่า ข่าวใหม่เนี่ยว่ามากิเนี่ยมากิเนี่ยแหละจากทีมไคนันเนี่ยเพื่อนๆจะมาเป็นร่าง2เลยนะทุกคนร่าง2เลยนะ ร่าง2เลยนะครับซึ่ง มากิเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแค่ร่าง1ใช่ไหมร่าง1มันยังแบบโหดมากๆเลยนะทุกคนโหดแบบ โหดอะเหมือนแบบมันมี skill เยอะเหมือนจะเป็นตัวร่าง2เลยนะร่างแรกมันอะแต่ว่า นี่มีร่าง2เข้ามาอีกผมไม่รู้นะครับว่าเกมเนี่ยจะไปถึงขั้นไหนนะแต่ว่า ก็เหมือนมีประกาศออกมานะครับว่ามากิร่าง2จะมานะครับทุกคนโอ้โห เนี่ยฮะมากิร่าง2นะครับจะมานะเดี๋ยวพี่จะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ดูนะครับก็ลิงก์นี่แหละแบบข่าวสารนะครับ Slam Dunk นะครับนี่เลย มากิร่าง2นะครับจะเข้ามาในเกมตัว Slam Dunk นะครับทุกคนแต่ยังไม่รู้นะครับว่า confirm หรือยังนะครับเท่าที่ดูก็ยังไม่ได้ confirm 100,000,000%อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าก็มีข่าวลือกันค่อนข้างเยอะเลยบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ถ้าพี่พูดผิดอะไรก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับข้อมูลข่าวสารนะครับก็ประมาณนี้เลยว่ามากิร่าง2นะครับอาจจะมีเข้าเกมนะครับทุกคนอาจจะมีเข้าเกมมานะแต่ว่ายังไม่ได้บอกวันเวลานะครับแล้วก็ยังไม่ confirm ด้วยนะทุกคนก็น่าจะเป็นตัวที่แบบ คนนิยมกันเลยทีเดียวนะร่างแรกก็เก่งแล้วนะครับร่าง2เข้ามานี่โหติด โหดแน่นอนนะทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะกลับมาทำคลิปข่าวสาร Slam Dunk แล้วก็ ทำคลิปเกี่ยวกับ Slam Dunk อีกครั้งนะครับผมสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบอกข่าวสารแค่นี้แล้วกันนะฮะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ